เรื่องของจอร์จ ซานโตส สภาผู้แทนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรครีพับลิกันจากรัฐนิวยอร์กนะครับก็บทบาทของเขาเป็นอันสิ้นสุดลงในวันศุกร์นี้หลังจากบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรลงมติปลดออกจากตำแหน่งปมผิดจริยธรรมหลายด้านทั้งข้อหาคอร์รัปชันและข้อกล่าวหาเรื่องการใช้เงินทุนหาเสียงอย่างไม่ถูกต้องครับ สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐมีมติ สามร้อยสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบสี่ เสียงถอดถอนซานโตสที่ตอนนี้อายุ สามสิบห้า ปีแล้วก็เป็นสสหน้าใหม่ด้วยนะครับที่มีประเด็นฉาวทั้งเรื่องการโกหกเกี่ยวกับภูมิหลังของตัวเขาและประเด็นเรื่องคดีอาญาทำให้เขากลายเป็นสสคนที่หกที่ถูกขับออกจากตำแหน่งและเป็นสสคนแรกที่ถูกปลดออกจากตำแหน่งโดยที่ไม่ได้ถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดีอาญาครับ หลังจากมติที่ท่วมท้นเป็นสัดส่วนกว่าสองในสามของสภาผู้แทนราษฎรเขาถูกล้อมรอบโดยสื่อมวลชนนะครับที่มาเกาะติดการลงมติปลดเขาออกจากตำแหน่งที่อาคารรัฐสภาในวันศุกร์เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันครับ
ครับ
You know what? As unofficially already no longer a member of Congress, I no longer have to answer a single question to you guys. That is the one thing.
ก็ซานโตสนะครับตอบสื่อมวลชนกลับเพียงแต่ว่าคุณรู้ไหมเพราะตอนนี้ผมไม่ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนอย่างไม่เป็นทางการอีกต่อไป ผมไม่ต้องตอบคำถามสักข้อจากพวกคุณอีกแล้วนะครับก็คือไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนนะฮะ ทั้งนี้ครับจอร์จซานโตสตกเป็นประเด็นฉาวมาตั้งแต่ประเด็นการเลือกตั้งเมื่อกลางเทอมเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ครับโดยเขายอมรับผิดฐานปลอมแปลงเนื้อหาในประวัติส่วนตัวของเขาหลังจากที่สื่อออกมารายงานว่าตัวเขาไม่ได้จบการศึกษาจาก New York University หรือมีประวัติทำงานกับ Goldman Sachs และ Citigroup ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาใช้ในการรณรงค์หาเสียงนะครับ
อืมคือตอนหาเสียงเนี่ยบอกว่าโอ้โหทำงานบริษัท
ใหญ่ด้วยนะ
เรียกได้ว่าเกรด A ทั้งนั้นนะฮะแล้วก็จบมหาลัยดีแต่ปรากฏว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับก็หลอกมีมีจังหวะที่หลอกกันนะครับทั้งนี้นอกจากนั้นนะครับคุณรัฐพลทางอัยการรัฐบาลกลางยังกล่าวหาด้วยนะครับอีก ยี่สิบสาม กระทงในประเด็นการฟอกเงินและฉ้อโกงผู้บริจาคเงินทุนสำหรับการรณรงค์หาเสียงด้วยการทำตัวเลขเงินสนับสนุนให้เกินจริงเพื่อเรียกเงินบริจาคเพิ่ม
อืม
และการใช้บัตรเครดิตของผู้บริจาคเงินสนับสนุนโดยไม่ได้รับอนุญาตรวมทั้งหลอกลวงผู้ลงคะแนนเสียงให้เขาซึ่งซานโตสปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาซึ่งผมจำไม่ผิดก็คือเรื่องนี้ถูกพิจารณาในคณะกรรมการจริยธรรมด้วยนะฮะเรื่องของการเอาเงินหาเสียงไปใช้หรืออะไรอย่างนี้
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้นะครับซานโตสรอดพ้นจากการถูกขับออกจากตำแหน่งในการลงมติในสภาเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนแต่ว่าการสอบสวนของคณะกรรมการด้านจริยธรรมแห่งสภาผู้แทนราษฎรเมื่อเดือนก่อนพบว่าซานโตสเนี่ยใช้เงินในบัญชีเงินทุนหาเสียงของเขาราว สี่พัน ดอลลาร์ไปกับการทำสปาฉีดโบท็อกซ์และใช้เงินในบัญชีดังกล่าวกว่า
โอ้
สี่พัน ดอลลาร์
ครับ
ไปกับร้านสินค้าหรูอย่าง Hermes และ OnlyFans ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่มีเนื้อหาวาบวิวนะฮะซึ่งอันนี้ก็ประเมินและบ่งชี้ว่าเอาไปใช้ด้วยวัตถุประสงค์ส่วนตัว
ครับ
นะครับ แล้วตอบคำถามที่ว่าแล้วยังไงต่อนะครับก็คือหลังจากปลดซานโตสออกจากตำแหน่งเนี่ยรัฐนิวยอร์กจะมีเวลาสิบวันเพื่อให้มีการจัดการเลือกตั้งซ่อมเพื่อหาคนรับตำแหน่งแทนซานโตสแล้วการเลือกตั้งก็จะต้องเกิดขึ้นภายในเวลา เจ็ดสิบถึงแปดสิบ วันครับผม
ครับคดีนี้น่าสนใจมากแล้วก็ได้ยินมานานครั้งนี้เนี่ยเป็นบทสรุปนะที่เขาถูกขับออกจากจากตำแหน่งซึ่งบุคคลในประวัติศาสตร์เท่าที่ฟังมาก็คือมีแค่ห้ารายก่อนหน้านี้นะครับที่
ครับ ครับ
ถูกขับออกจากสภาอย่างเช่นซานโตสเจอนะ